อะไร
ทุกคน
อ๋อไม่ไป
ทุกคนอาจจะเห็นว่าแบบใส่ชุดนี้แล้วมัน ไม่ใช่อะไรมันหลวมมากมันชุดมันใหญ่แล้วแบบมันมัดไม่ได้มันจะหลวม
ใช่ ว่าหนูจะไป
ไหลลงมาจาก
ขาแก่ใจ
พอถ่ายเดี๋ยว
แบมน้องแบมน้องแบมไปงานพี่ฝ้ายไหม
ไปแล้วนะดู
อันนี้ไม่แน่ใจอะค่ะเขาไม่ได้แจ้งว่าให้ไปนะเหมือนจะต้อง น่าจะต้องไป
เมื่อกี้พี่ถามน้อง เอ่อ
ไม่มาแต่คน
เบลอะเบลบอกไลฟ์ แต่ว่าพี่ถามพี่ พี่เต้ย พี่เต้ยบอกว่าแล้วแต่
อ๋อแต่ความจริงพี่เขาจะถามทีมงานแล้วน่าจะให้พักด้วยเพราะว่า
ไม่ได้นอน
ไม่ได้นอน
พักดีกว่าถ้างั้นก็พัก
แก่ค่ะ
ไม่ได้ปักตะกร้า ไปถ่ายเดียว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 
ไม่ไม่เคยเหนื่อยอยู่แล้ว
โอเค
มีหน้าเดินเข้ามาดิ งานจบแล้วมีหน้าเดินเข้ามา
มีหน้า
แต่ละคนกลับหมดแล้ว
ไว้เราเชื่อใจเธอเลย เอาดีไหมคะ นึกว่าชื่อยี่หู
ไปดิ ไปดิ ไป นี่มุกจะถ่ายด้วยเล่นตัวไปเร็วในกล้องอยู่ไหน ไปเร็ว ไปเดี๋ยวจะไม่ได้เข้าแล้วไม่ได้มีลูกเออ
บัตรแล้ว
เดี๋ยวน้องร้องอีก เดี๋ยวน้องร้องอีกนะมันเซนซิทีฟ
เออ
เออหน้าเหมือนอยู่นะ
ร้องเลยทีนี้ ทำผมใหม่กันทีนี้
นี่ก็
คนละห้านาที ให้ห้าวิ น้องมีหน้า
จริงดื้อมาก
สองสาม
ไปข้างนอกไหมล่ะ หัวฟูแล้วจริง
เออพี่แบมไปข้างนอก ไหมล่ะ
ไอ้ไอ้บอกให้เขาเรียกที่รักเลยนะ
พี่เรียกหนูที่รักพี่แบมเรียกที่รักหน่อยพี่แบมเรียกที่รักหน่อย
ค่ะที่รัก ทำอะไรอยู่คะที่รัก กินข้าวยังคะที่รัก หิวไหมคะที่รัก
หิว
หิวค่ะขอตังค์หน่อยค่ะ
เอาเท่าไหร่ดีคะที่รัก
เขารวยเขารวยเขารวย
เออเออ เป่าไม่
เงินปึกนั้นปะเงินปึกนั้นปะ
จะบอกนะว่ายังไม่เอาเงินออก
ยังไม่เงินออก
ขอร้อยหนึ่งขอร้อยหนึ่ง
แล้วเงินอ่ะพับกันเป็นปึกอย่างเงี้ย
ขอร้อยหนึ่งขอร้อยหนึ่ง
ของ
เดี๋ยวไม่มีเงินกดมา
จากใจจริง
จากใจจริง
ใจจริงอันนี้ขอจริง
จากใจจริง
จากใจจริง
จากใจจริงเราเราไม่รักกันแล้วเหรอ
เราไม่รักกันจริงเหรอ
รักจริง ไม่ได้อยู่ที่ตัง อามีมา อะไรนะมันร้องว่าไงนะ
อะไรอะ
ไหน
เงินน่ะมีมา
เพลงอะไร
อ๋อเงินนะมีไหม
อ๋อ
ร้องไงนะ
นั่นแหละ
เรารักกันชอบ
ชอบกันด้วยใจ
เดี๋ยว
ของอะไร
ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝาก
ไม่เคยมีฝากเลย
ไม่ใช่หรอ
อะไรนะ ฉันรักตัวไม่ได้รักของฝากหิ้วให้ลำบากมาฝากทำไม
รักจริงไหม หิวให้
ฉันรักตัวไม่ได้หวังกอบโกยอ่ะโอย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 
เงินน่ะมีไหม
อะไรถูกไหมเนี่ย เอาเงินน่ะมีมา
เออ
เงินน่ะมีมา
ไม่มี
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 ขอหน่อยไม่มี
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้นะเขาบอกว่าต้องมี
อ๋ออ๋อมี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 
อ๋อมี
ให้พูดว่ามี
มีมี มี
มีมี
บอกว่ารวยมาก
รวย
รวยม
รวยมาก
มาก
าก
เออมาขอตังค์หน่อย
อยู่ไหนอะ
ขอหน่อยขอหน่อย
ฮะ
ขอหน่อย
พี่บอกให้หนูพูด
เอา
ขอขอขอคืน
แล้วพี่รวยไหม
รวย
เออแล้วก็เอามา
เออขอขอขอ
นี่มีนายอยู่นี่
เดี๋ยวก็รวยละ
เอ
จริง
เจอกันก็
อ
แต่ถ้ารวยลืมพวกเราไหมวะ
พี่เอาสร้อยมาตรงกลาง
ไม่ลืม เพราะว่าถ้ายิ่งรวยก็จะซื้อน้ำมันตับปลามากินเยอะ
เอานี่ก่อนขาก่อนนะนี่วิ่งไม่ไหว
ๆจริง ขอโทษนะคือแบบเท้าแบบหมาตอนเนี้ย เหมือนแบบด้านไปแล้วอ่ะ
เจ็บไหม
เจ็บมันชาไปเลยมันเหมือนหนังแบบมันชาไปเลยอ่ะ เข้าใจแล้วล่ะชีวิตนางงาม
พี่ขับรถแมคโครให้ดูอีกรอบหน่อยเลย
เออใช่ไปดูคลิปไอ้เนี่ยขับรถแมคโครอ่ะ
ทำได้หมดบอกแล้วว่าโซแบมทำได้หมด
จริงเหรอครับขับได้เป็นหมดเลย
แล้วก็หกล้ออ่ะ
แมคโคร รถดำหกล้อก็ขับได้ นั่นแปดล้อป่ะ
จริงเหรอ
ชอบโดนเส้นมาก
ที่ขับอะ
อ่านั่นแปดล้อเหรอ
รถพ่วงอะไรขับได้หมด
โอ
จริงเหรอเก่งเนาะ
้
ไปขุดหน่อไม้อีก
ใช่ทำได้ถูกเอาเพิ่งเห็นเหรอ
เพิ่งเห็น
เห็นนานแล้ว
จริงปะเนี่ย
อืมเห็นไหมเห็นนานแล้วแต่ว่าจะให้ทำอีกไง
ใช่
ทำได้เดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวไปขับต่อเดี๋ยวใส่มงด้วยโอเคปะ
โอเคเออ
เดี๋ยวไปขับไมโครใส่มงรอเลย
เออดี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 
เก่งเกินจริง
ทำได้ทุกอย่างบอกแล้ว
มันดูขับยากอ่ะ
พี่ลองขับเครื่องบินยังอ่ะ
ก็ เคยขึ้นแต่ไม่เคยขับ
ลอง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 
อยากลองขับไหม
อยาก
แต่หนูไม่ขึ้น
จะซื้อให้เหรอ
ไม่ หนูจะบอกว่าถ้าพี่ขับหนูจะไม่ขึ้นเครื่องนั้นอ่ะ
ถ้าแน่จริงก็ซื้อเครื่องบินให้กันดีรักกันจริงเป้า
เอาบังคับไปก่อนได้ไหมล่ะเครื่องอันละร้อยเก้าเก้าอ่ะ
เซเว่นมีขาย
คือ ให้ควบเครื่องบินเซเว่น
อืม
หักตาย
หัดไปก่อนไงหัดไปก่อน
จบ
อ่ะเขานั่งคุยกันแล้วเรานั่งเรานั่งคุยกันบ้างไหม
อ่ะแล้วเขานั่งคุยกันอ่ะเรานั่งไหมเรานั่งไหม
เริ่มปวดขาแล้วเหมือนกัน
มีหน้าไม่เข้ามา
นี่ไงพี่มีนา
ไม่ดูอีดีหน้าดีนะ
อ๋อไม่เข้าไม่ได้
ไม่แต่ว่าไปอยู่ข้างหน้าไม่หลับแฟนคลับอยู่ข้างหน้าเยอะ
เขาไม่กินอะไรแล้วหรอ
ไปดูดิไปดูดิ
อิ่มแล้วลูก
ไม่กินอะไรแล้ววะ
อิ่มแล้ว
เสียดายทำไมไม่กินกันน่ะ
เขาจะไปขึ้นไลฟ์กันแล้ว
หนูหิวไหมอ่ะ
หิวพี่แบมหนูหิวข้าวมาก
แต่ขอไปเติมน้ำ
ใช่ใช่
เติมน้ำ
ว่าเลย
ไปข้างนอกไหมแฟนคลับอยู่เยอะ น้องจะไปไหม
ร้องไห้
การแสดงเหรอ
เฮ้ยอย่าร้องไห้เลย โอ้ acting ดีมากงง อ๋อ
พี่แบมยก
พี่แบมยกไม่หยุดแล้ว ฉุดไว้ไม่อยู่แล้ว เออระวังมุมบน
ใจมันอยู่ไม่เนื้อกับตัว
เออ
แบมก็จะถ่ายรูปไหม แบมก็ถ่ายรูป
ชาวบ้านหนึ่ง อยู่เฉยๆก็โดนวะ
ใครแกล้งมีน่าเดี๋ยวพี่ตีให้เลย
อย่า
ใครใครทำหนู
พี่ขวัญอ่ะหนูตีให้แหละ
ได้โอเคเราไม่รักกันแล้ว ได้โอเค
เอางอนเดินหนี
มัน มันมันมีหน้าเขาไม่ไรหรอ
อืม
จริงเหรอ สวยเนาะโอ้สวย ไปที่ข้างนอกก็อยู่
มีแฟนคลับอยู่ข้างนอกเยอะ พี่เอาไปข้างนอกไหม
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ประมาณหนึ่งสองคน
พี่เอาไปข้างนอกไหม โอ้พี่ยกไม่หยุดแล้ว
ก่อนก่อนหนูขึ้นไปดู อันนั้น ไม่เจอพอแล้วเดี๋ยวคนนั่งกินแป๊บนึงก็คอแห้ง
เออ อ๋อ ฉุดไว้ไม่อยู่แล้ว
นี่
เออ
จะบ้า
จะบ้ามันดูไม่ได้อะทุกคน ปึ๊บ
อ้าวทำไมนั่งไกลจัง
ทำไมนั่งไกลกันจังเลย เออ เออ พี่ขวัญทำ เออ เออ เออ
ไม่ทนด้วยนะ
อุ้ยทุกคนเขาให้ของหนู
เออก็อยากขยี้
ดูไม่ได้มันมีแก้ว
เออ
เออ
กินเสร็จไปซ้อมบทละครต่อ
อุ้ย เขาไปซ้อมละครบนห้องกันต่อ
เพราะละครเข้าแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หมดสิแน่จริงหมดเลยแน่จริงหมดเลยหมดเลย
นี่นี่นี่เลยเลย
เออ หมดเลยหมดเลยหมดเลย
หมดเลยหมดเลย
จะได้ไปพัก